Hello everyone. Welcome to English with Crew A. We will l i s e my five on together. One, two, three, go. Unit 1บทที่1 Unit o บทที่หนึ่ At School ที่โรงเรียน At School ที่โรงเรียน Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Sharpener กรเไกาดินสอ Eraser ยางลบ Color pencil สีไม้ เพนปากาซิเซอร์กันไกลกลูเกวบัตเตอร์ไฟผีเสื้อสตอเบอร์รี่สตอเบอร์รี่เบสบอลเบสบอลจิลล์ฟจีราฟดอฟเฟนโลมาแอปเปิลแอปเปิลวอลเล่บอลวอลเล์บอลบานาน่กล้วยล็อกโคไดจระเข้เทนนิสเทนนิสแอนิมอลสัตว์ฟรุตผลไม้สปอร์ตกีฬา Can I have a ruler, please? ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're Welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the pictures and answer the questions. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆบางคนกำลังอา่าน Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some students are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject have they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many students are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ some students are going home นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน what time is it เวลาเท่าไหร่ assembly การชุมนุม uniform เครื่องแบบ playtime เวลาเล่นเวลาว่า history ประวัติศาสตร์ geography ภูมิศาสตร์ it เทคโนโลยีสารสนเทศ office ส,สำนักงาน What has Lisa got on Thursday afternoon? Lisa ทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี She has got math and history. เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What has Jack got on Tuesday morning? Jack ทำอะไรเช้าวันอังคาร He has got geography and music. เขาเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี Has Lisa got a class at a quarter past ten? i s a มีเรียนตอนเวลา10นาฬิกา15นาทีไหม No, she hasn't. ไม่มี It is playtime. มันเป็นเวลาว่าง Have you got a class at 1 p.m.? คุณมีเรียนไหมเวลา1นึนาฬิกา Yes, I have. ใช่ฉันมี No, I haven't. ไม่ฉันไม่มี Has he got history on Tuesday morning? เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม Yes, he has. ใช่เขามี No, he hasn't. ไม่เขาไม่มี What have you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรในเช้าวันพุธ I've got history and m a t h ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อ coat Put on สวมใส่ finish จบเสร็จสิน้นเลิก by car โดยรถยนต์ by bus โดยรถบัส by train โดยรถไฟ always สม่ำเสมอ sometimes บางครั้ง never ไม่เคย I always walk to school ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่เสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I always go by bus ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to supermarket คุณแม่ของคุณไปตาลาดอย่างไร She goes by car เธอไปโดยรถยนต์ Do the children go to school by train? เด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม No, they don't. ไม่ใช่ They never go by train. พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ Does Ken go to school by bicycle? k คนไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes, he does. ใช่แล้ว He always go by bicycle. เขาไปโดยรถจักรยาน How do the teachers go to school? คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร They go by bus. พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus? คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้ว Thank you very much for your attention. Goodbye. Bye bye.